เมโยอยู่ไหนวะ
ลุงเหรอครับ ผมไปด้วยดิ
เออ มาเดทำรถแป๊บ มา
จริงแซงผมไปหน่อยดิ
ได้ครับได้ ผมจำใจต้องทำ
ลุงครับ
แป๊บนึงกูบอกวอก่อนแป๊บนึง
อืม
เฮ้ยทุกคนลืมตาได้แล้วไม่ต้องปิดตาแล้ว เพราะว่ามึงปิดตาเล่นมันไม่ช่วยเว้ยน้อง
ฮะ
บอกให้พวกมันปิดตาเล่นไงฝึกไปเล่นตาข้างเดียว
คืออะไรครับลุง
ฝึกให้ปิดตาข้างเดียวเล่นไง
เมื่อกี้ไม่ได้ลืมตาเล่นเหรอครับ
ใช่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 
โอ้โห คือผมจะถามโง่ๆเลยนะลุงอย่าว่าผมนะ เล่นเล่นยังไงให้ชนะอะลุง
ไม่รู้ว่ะ กูว่าปืนอ่ะแม่งสำคัญเว้ย ปืนอ่ะ
นั่นแหละผมก็คิดเหมือนกันเลย
คีย์แมนแม่งคือปืนเลยเว้ย ตะกี้เนี่ยมึงเชื่อป่ะที่กูมาที่กูฟื้นกันมาได้อ่ะเพราะสองคนนะเว้ยปืนกับไม้อยู่ข้างหลังไฟมึงอ่ะบุกสองคนเกิดหมดเลย
บ้านแตกเหรอ
เออบ้านแตกสองคนปืนมึง้ไม่มองหลังกันเลยอ่ะ
โอ มันกด C ไม่เป็นลุงตรงเนี้ย หลักๆคือปืนเนาะ
มึงต้องไปลองเล่นปืนดูอ่ะต้องไปเล่นปืนดูบ้างเล่นไม้มันสั่งได้วะเล่นไม้อ่ะก็ได้มั้งมันมีปืนคอไฟไหมล่ะ
ก็มันก็คอได้อะลุง
เออ ไม่รู้อ่ะพูดยากว่ะต้องไปถามแอบถามไรลักษณ์อ่ะไอ้เหี้ยกูยังแพ้ไรลักษณ์ขาดเลยสัตว์
โอ้แต่ โอ้ อย่าเอาจะไปถามอะไรแล้วถามลุงก่อนดีกว่าตอนเนี้ย
แม่งก็วางตำแหน่งไงบุก ปืนพื้น แล้วก็ปืนบนรถอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ปืนฟรีตาย ปืนบุกกี่คนอย่างเงี้ย
อืม หลายตำแหน่งเลยเนาะ
เอามึงไม่ได้ทำหรอ
เออผมก็จับมันจับถือปืนแค่นั้นก็จบครับลุง
มึงต้องจับแบบคู่แบบว่าคู่ที่แบบว่าของกูมันมาจาก แก๊งอื่นไงเอาแก๊งเดียวกันอ่ะไปอยู่ด้วยกันหรือว่าถ้ามึงแก๊งเดียวกันก็เอาคนที่สนิทกันอ่ะไปอยู่ด้วยกันมันจะคุยกันไง
อ่า อืมเข้าใจครับ
แล้วก็ประเด็นเลยคือไม้กูมันปีศาจอะไร
โอ้ยอมเลยนี่ยอมเลย ผมปีโป้เลยอะ หัวปูดเลยอะ
<laughs> เฮ้ยแต่มึงก็ไม้เก่งมึงเคาะแบบ
ไม่ได้ลุกอะ อี
โป๊ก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 อ่ะ
ว่าไปว่าไปว่าไป นี่ลุงก็ตาถึงเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยกูตาถึงอยู่แล้ว ถ้ามึงไม่ได้เป็นหัวแก๊งเนี่ยกูชวนมึงเข้าแก๊งแล้วนั่นไหนอ่ะเสียดายว่ะ
เดี๋ยวแจ้งยุบเลยก็ได้ครับลุงเนี่ยอยู่ข้างหน้านะ
อ่ะจัดไป รอรับเลย
รถลุงเหรอครับอันที่เอามา
ไม่ใช่รถ
ลุงจะเก็บทำไมล่ะ
นี่ติดตัวเลยครับ
เดี๋ยวเชิญทั้งสองแก๊งสองฝั่งเลยครับ
มึงคุยแทนกูเลยเต๋
อันไหนวะ ลุงเพิ่งมาคุยกับคุณลุงเพิ่งนั่งกับเขารู้ว่าคุยดี
เออมันก็คุยเนี่ยไม่ใช่มันก็คุยจบไงขอโทษแค่นั้นน่ะเออไอ้เหี้ย
ลุงแม็คครับลุงแม็คครับ
ครับว่าไงครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เดี๋ยว
ไม่ชินกับคนขอถ่ายรูปในเกม
ก่อนเลย
พี่ตีพูดหน่อยพี่
เป็นไงบ้างครับลุงหนุกไหมครับ
โคตรมันลุงโคตรมัน
อันนี้คุยจบเลยก็ได้มั้ง
หนีตำรวจ
เป็นไงบ้างครับลองคุยกันดูเลย
ลุงครับแบ็คหน่อย
อันนี้มาตรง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 นี้
คุยข้างบนก่อนไหม
เฮ้ยเอามือลงไม่ได้อ่ะ
มันต้องปล่อย
กดบีครับกด
ต้องปล่อยครับต้องปล่อยครับลุงกดอีกรอบมันจะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลง
ครับสวัสดีครับ
ลุงป่า
นี่ท่าประจำ
พี่ต้อมขอท่าหน่อย
อะไรนะป่าอะไรนะ
ป่าไหนไม่มา
เอาป่าไหนไม่มาครับป่าไหนป่าไหนก็
ผม
ติดงานมั้ง
อ๋อผมนี่เพื่อนป่าไหนเอง
เอาใช่หรอ
ใช่
คนไหนอะ
สิงห์อ่ะสิงห์อ่ะ
ผมไปหานายป่าไหนอ๋อไม่ได้แบบว่าอยู่กับป่าไหนใช่ป่ะ
ใช่ป่าไหนติดแทงนุกครับ
อ๋อใช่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 
ขอบคุณครับลุง
ใช่ผมเพื่อนกันเลยเพื่อนซีเลย
อันนี้ตำรวจปะเนี่ยใส่ชุดเนี่ย อันนี้ตำรวจปะ
ใช่ที่ก็ที่ลุงลงไปนั่นไง
อันนี้ใครพูดวะเนี่ยคนไหนพูดวะ
ผม
อันนี้เป็นหมอหรือตำรวจเนี่ยใส่ชุดสีนะ
เป็นหมอครับ
อ๋อหมอมันใช้ปืนเทเซอร์อะไรได้ป่ะตอนไล่เคสอะ
ไม่ได้เลยครับได้แค่บัฟอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค แนะนำหมอโอ้ยผมแนะนำใครไม่ได้หรอ
มี ครับผม งงเลยครับผม นะอะไรชาวเข้าใจครับ ตอนแรกคิดว่าเล่น
โลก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 ไม่เป็นไรโลกโลก
ดีครับผม
ครับ
ครับ
ใช่ครับทาง
ลุง
ครับครับว่าไง
ลุงผม ครับ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
สวัสดีครับลุงสวัสดีครับลุงผม
สวัสดีครับ
ผมเพื่อนป่าไหน
ครับ
จำได้ไหม
จำไม่ได้ดิใครอ่ะมันมีหลายคนอ่ะตอนนั้นอ่ะ คนไหนเนี่ยคนที่ผมไปพักปะคนที่อยู่ในกลุ่มกับผมไปพักปะน่าจะไม่ใช่ปะ
น่าจะ ผมน่าจะไม่อยู่นะตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ใช่ แต่ป๋าบอกอยู่ว่าลุงมาพัก
ใช่ใช่
ตอนนี้ป๋ามุ่งมั่น
จะแทง
มุ่งมั่นแทงนกอยู่
เขาจะเป็นทีมชาติเขาจะเป็นทีมชาติเฮ้ยมึงจะแทงกันเล่นทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
จุกจะแทงเล่นทำไม
ไอ้จุกแทงครับไอ้จุกแทง
เคยเจอไปแล้วครับ
ไอ้จุกแทงครับลุง
ให้เขาลบทีซีเลย
เออแทงพี่เดี๋ยว
แทงมั่วเลยครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปเอ้ยน้องๆไปพักไปเจอพรุ่งนี้
ขอบคุณแฟน
สู้ครับสู้ครับ
ขอบคุณมากครับผมสนุกมากครับสนุกมากครับขอบคุณครับ
ลุงครับ
อะไร
พรุ่งนี้แข่งสู้ๆนะครับลุง
ได้เลย
ผมรอเชียร์อยู่ครับ
ไม่แพ้
LK วินร้อยครับลุง
ไม่แพ้ไม่ LK ไอสัตว์ LK ชนะใช่ไหมไอ้เหี้ย
ยอก
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาซ้อมใหม่โคตรมัน
ขอบคุณมากครับ
โคตรมันไม่มัน
ไม่มาดีกว่าครับลุง
มันเป็นวิธีเล่นใหม่อ่ะไอ้เหี้ยมันมันไหมมันแล้วแบบ
สนุกครับ
เออมันสนุก
โอ้ดีใจ
มันใหม่ไงมันแปลกใหม่ไงมันโดนตำรวจชนที่อะไรอ่ะโคตรมัน รถถึกๆอย่างเงี้ยโคตรชอบเลย
ไว้มีโอกาสไว้อาจจะได้เจอกันครับลุงถ้าเกิดว่าได้เข้ารอบที่แฟม
ก็ถอนตัวไปเลยก็ได้มึงอ่ะถ้าเจอกูอ่ะ
อะไรตี
สรุปให้ผมไปจริงไหมครับผมจะได้แจ้งยุบแก๊งเลย
เออไปจริงเดี๋ยวรอรับเลย ไปบอกเลยยุบแก๊ง
โอเคครับลุง
เจอกันน้องเจอกัน
ครับพี่ขอบคุณครับ
อะไรพี่
ไปพัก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 
เอ้ยลุงครับลุงครับ
ครับ
เอ้ยผมขออนุญาตถามครับว่าทางแฟมเนี่ยเขาเปิดสอบแบบอะไรยังไงเพราะว่าผมไปดูเห็นเขาสอบแต่หน่วยงานผมอยากเข้าไปเดินเล่นครับ
ไม่รู้เลยว่ะ ลองทักไปหาแอดมินเนี่ยทักหาแอดมินอ่ะไข่หวานอ่ะเขาน่าจะบอกนะไข่หวานนะ
ทักได้เหรอครับ
ทักได้เลย
ปกติอ๋อปกติเขาไม่ทักแอดมินครับผมก็เลย
ทักได้ทักได้ทักได้เขาทักกันทุกคนอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับลุงขอบคุณมากครับ
กูรับยังไงวะ
แฟมครับ
ไวลิสผมมีแล้วซัมเมอร์เดี๋ยวผมเข้าซัมเมอร์ไปแป๊บนึงก่อน